สวัสดีครับผมวันนี้ผมอยู่กับรถยนต์สามล้อไฟฟ้าแบบบรรทุกนะครับจากค่าย Idea อี วี นะครับที่เขาบอกว่าแน่ที่สุดนะตอนนี้นั่นคือ Thor-1 Plus นะครับผม แล้ววันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า Thor-1 Plus นะครับผมเราจะมาทำภารกิจขนน้ำเป็นแพ็คๆขึ้นไปบนทางลาดชันด้านหลังผมนี้นะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันนะฮะว่ามันจะเป็นอย่างไรแต่ก่อนอื่น วันนี้ผมจะมาแนะนำฟังก์ชันต่างๆของรถคันนี้ก่อนด้วย Thor-1 Plus นะฮะที่เขาบอกว่าบรรทุกได้ดีเพราะว่านี่ฮะหน้ายางก็เป็นส่วนสำคัญนะฮะหน้ายางของเขาเนี่ยมีขนาดที่ สี่จุดศูนย์ คูณ สิบสอง นะครับผมเนี่ยจึงทำให้การรับน้ำหนักได้ดียืดหยุ่นต่อการใช้บนท้องถนนแล้วก็ผ่านมอก.ที่เรียบร้อยนะฮะผลิตขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องห่วงนะฮะปลอดภัย ล้อหลังนี่ก็มีขนาดที่ใหญ่นะใหญ่กว่าล้อหน้าหน่อยครับขนาดของเขาก็อยู่ที่ สี่จุดห้า คูณ สิบสอง เหมือนกันนะครับแต่หน้ายางเขาจะกว้างกว่าเพื่อเป็นการรองรับน้ำหนักในการบรรทุกครับได้เป็นอย่างดีแล้วก็กระบะของเขานะฮะเป็นกระบะที่แข็งแกร่งมากๆนะครับสามารถเปิดได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ เปิดได้ด้วยนะครับนี่ เวลาเราจะบรรทุกของนะฮะเราก็เปิด แล้วเราก็เอาออกมา นี่ฮะแต่ แต่ผมขอดึงให้ดูอย่างนี้แล้วกันนะนี่ เวลาเราจะบรรทุกของอะไรเราก็ยกใส่เข้าไปได้เลยนะฮะมันง่ายมากครับผม ด้วยกระบะของเขานะฮะสามารถเปิดได้ก็ทำให้เราสามารถขนของได้ง่ายมากๆนะครับดูความแข็งแกร่งของเขานะฮะ นี่ฮะโอ้โห นี่เดี๋ยวผมขึ้นไปขย่มให้ดูนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขย่มให้ดูนะครับนี่ ความแข็งแกร่งนะฮะพื้นของเขาก็เป็นพื้นเหล็กแข็งแรงมากๆครับผมสามารถเปิดได้ทุกด้านนะครับเมื่อกี้ผมเปิดให้ดูแค่ด้านเดียวแต่จริงๆเปิดได้ทุกด้านเลยนะฮะแล้วเจ้ากระบะของเขานะครับผมเป็นแผ่นเหล็กแผ่นเดียวที่เขาทำขึ้นมานะฮะจะไม่มีรอยต่อนะฮะแล้วก็กันน้ำเข้าได้ด้วยนะครับผมนี่แข็งแรงจริงๆครับ เอาไปเป็นรถฟุตทักก็ได้นะฮะขายของตามตลาดหรือว่าเอาไปบรรทุกพวกปุ๋ยพวกอะไรเข้าไร่เข้านาไม่ต้องห่วงฮะรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดีครับผมส่วนต่อมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะสามารถยกดัมขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะฮะนี่ มันต้องปลด ด้านล่างนี้ก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่า โอ้ยมันปลดสองข้างนี่แหละ นี่ครับเราก็จะปลด แล้วเราก็จะสามารถดัมได้นะฮะเพื่อ การ service ก็ง่ายนะฮะและนี่นะฮะเป็นแบตเตอรี่ของเขานะครับหกสิบโวลต์นะฮะห้าสิบสองแอมป์นะฮะทำให้รถคันนี้เนี่ยวิ่งได้ไกล เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งและส่วนที่สำคัญของรถคันนี้นะฮะก็คือเจ้ามอเตอร์ตัวนี้นะครับมีกำลังวัตต์อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะฮะในการขับเคลื่อนเจ้ารถคันนี้นะฮะแล้วก็รวมถึงเพลาของเขานะฮะเป็นเพลาชิ้นเดียวนะครับผลิตจากโรงงานนี่คือเขาไม่ได้เชื่อมกันนะครับเป็นเพลาชิ้นเดียวมันจึงมีความแข็งแรงนะฮะในการรับน้ำหนักได้ดีส่วนต่อมาคือแหนบนะฮะแหนบที่เขาใส่มามันจะมีจำนวนทั้งหมดหกชั้นนะฮะทำให้การรองรับน้ำหนักของการบรรทุกเนี่ยมีประสิทธิภาพมากๆรวมถึงคัสซีของตัวรถนะฮะเป็นเหล็กหนาแบบพิเศษนะฮะที่เขาทำขึ้นมาเพื่อบรรทุกสินค้าโดยตรงครับผม และส่วนต่อมาฮะโช้คของเขานี่คือโช้คสปริงแบบไฮดรอลิกนะฮะเป็นโช้คสปริงที่ให้ความยืดหยุ่นกับพื้นถนนได้เป็นอย่างดีเวลาบรรทุกหนักๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยอ่าเขาเรียกอะไรไม่ค่อยกระแทกเท่าไหร่นะครับในการขับขี่ก็จะทำให้เรารู้สึกว่านุ่มนวลในการขับขี่เวลาเราบรรทุกนะฮะผมแล้วมาถึงส่วนสำคัญที่สุดของเจ้า Thor-1 Plus คันนี้ฮะที่มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับคือระบบ Regenerative Braking ครับระบบนี้จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวผมพาทุกคนไปทดสอบกันครับ ในขณะที่เราขับขี่ลงภูเขาหรือทางลาดชัน เมื่อเรากดปุ่มระบบ Regenerative Braking ระบบจะทำการชาร์จไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มระยะทางในการขับขี่ให้มากขึ้น แล้วสำหรับวันนี้นะฮะในการทดลองใช้รถ Thor-1 Plus คันนี้นะฮะในการบรรทุกนะฮะการขึ้นทางลาดชันเนี่ยสามารถบรรทุกน้ำหนักได้ไม่เกินหกร้อยกิโลแน่เพราะว่าถ้ามากกว่านั้นนะฮะมันจะทำให้รถอืดและชะลอตัวขึ้นได้ช้ามากแต่สำหรับทางราบนะฮะก็สมชื่อนะครับ Thor-1 พันโลจริงๆใครนะครับที่คิดว่ารถน้ำมันดีกว่ารถไฟฟ้านะครับผมอยากให้คุณได้มาลองขับรถของ Idea อี วี นะครับแล้วคุณจะลืมรถน้ำมันไปเลยครับและสำหรับใครนะครับที่สนใจรถไฟฟ้าจาก Idea อี วี นะฮะก็ติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ได้เลยครับและสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ